สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ อยู่ในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอารถสไตล์ เอ็ม พี วี นะคะ เจ็ดที่นั่งมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ กับรถสภาพใหม่ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Smart นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ราคาหาจากป้ายแดงไปตั้ง สองแสน บาท นี่คือความคุ้มค่าที่น้องจ๋าอยากเอามานำเสนอให้ณวันนี้นะคะท่านผู้ชม ราคาคันนี้เพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่หมื่นเดียวจริงๆนะคะ หมื่นถ้วนเลยนะคะ รถไม่ได้แตกต่างจากสภาพป้ายแดงเลยจ้าจ๋าให้ไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคันนี้ ทั้งใหม่ทั้งคุ้มนะคะ ราคาประหยัดออกง่ายด้วยนะคะ ออกได้ทั่วประเทศและก็ออกได้ทุกอาชีพ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งสามารถดาวน์ก็ได้ หรือว่าลูกค้าอยากจะฟรีดาวน์ก็ได้นะ หรือจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน คุณลูกค้ามาดูความสวยความเดิมค่ะนะคะ ตัวนี้ได้สีแดงเดิมเลยนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี นะคะ ไฟ Daylight ครบนะคะ ไฟสปอตไลท์มีให้แล้ว คือสภาพตัวรถตัวจริงเนี่ยตรงปกแน่นอนนะคะ วันนี้จะจะเอามาให้ชมสวยๆนะคะ ทะเบียน สี่ ขอไข่วอแหวน หกเก้าหนึ่งเก้า ได้ไปพร้อมกับตัวรถสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวตัวตัวด้านหน้าเนี่ย ตัดมากับตัวโครเมียมนะคะ สวยๆ ซึ่งตัดกับตัวรถสีแดงทำให้ตัวรถนี่ดูโดดเด่น แล้วก็สวยไม่ซ้ำแล้วก็สวยไม่ซ้ำใครแน่นอน เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงหน้าสวยนะคะ นี่เหลี่ยมสันตัวรถสวยกริบจริงเนียนนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบค่ะ รุ่นนี้ คุณลูกค้ามาเอาความคุ้มค่าไปใช้งานน้องอาจ๋าถือว่าคุ้มเลยนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ย fixed rate นะคะ ไม่มีเป็นบอลลูนแน่นอนนะคะ ใครที่ประวัติเครดิตดีๆนะคะ ดอกเบี้ยของน้องอาจ๋าสามารถชนป้ายแดงได้เลยนะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับที่เปิดนะคะโคมิอาที่เปิดเนี่ยเป็น Smart Entry นะคะ คุณลูกค้าที่เปิดเป็น Smart Entry แล้วก็กันศาสตร์ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันศาสตร์คือทั้งฟิล์มทั้งกันศาสตร์หรือว่า ภาษีพรบเนี่ยนะคะ คุณลูกค้าคือได้ครบไปพร้อมขับเลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ราคาดีนะคะ ราคาถือว่าดีเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูมุม สี่สิบห้า องศานะคะ ตัวรถเนี่ย ไม่มีผิดปกติเลยนะ สีไม่มีเพี้ยน แล้วก็หลังคาด้านบนเนี่ยนะคะเขาจะมีแหลกหลังคาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ตัดกับตัวหลังคารถนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวกระจกโลโก้บานแท้บานเดิมนะคะ ล้อแม็กนะคะ แม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ ตัวซีรีส์ยางนะคะท่านผู้ชมซีรีส์ยางเนี่ยได้อยู่ที่หน้ายาง หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ ขอบ สิบห้า นะคะ เป็นซีรีส์ยางที่เป็นของ standard เดิมโรงงาน ล้ออะไหล่นะคะ มีครบแล้วนะคะ ช่วงล่าง รถไม่มีแปลงนะคะ รถไม่มีแปลงเดิมหมดเลย แล้วก็ตัวแกบด้านข้างลูกค้าให้ดูว่ารถไม่มีสีเนี่ย ไม่มีเก็บเลยนะ ตอนที่รถคันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ตอนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ น้องจ๋าก็เห็นนะ เพราะว่าสภาพเนี่ยไม่ได้ไปเก็บงานสีเลย ก็คือสีแท้สีเดิม นี่คือความคุ้มค่านะ คือบางคันมาใหม่ขนาดนี้มะไม่หนึ่งหมื่นขนาดนี้เนี่ยนะคะ เป็นไปได้ที่ไม่ได้เก็บงานสี ซึ่งไม่แปลกนะคะ ลูกค้า เพราะว่าใช้งานน้อยมาก แล้วก็เป็นรถบ้าน คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ สีแดงน้องก็จ๋ามีแค่คันเดียวนะ แล้วก็จะมีสีเทาโอวัลตินให้ด้วยนะ ในส่วนของตัว Veloz วันนี้น้องจ๋ามารีวิวที่สาขาสอง ซึ่งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะคะ เอาตัวรถสวยๆเดิมๆไปใช้การนะคะ ฝาท้ายสวยเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ น็อตเดิมๆไม่มีขยับนะคะท่านผู้ชมสวยเดิมมากๆนะคะ อยู่ให้ดูตัวน็อตก่อนนะคะ ว่าท้ายเนี่ยไม่มีกระแทกมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูความเดิมก่อนแล้วน้องจะจ้าจ๋าจะพาไปดูฟังก์ชัน แล้วก็การใช้งานเพิ่มเติมของรุ่นนี้เผื่อใครที่กำลังเปรียบเทียบกับป้ายแดงนะคะ โดยเฉพาะซื้อสดนะ ไม่ต้องมานั่งเสียดอกเบี้ยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ พับเก็บของได้นะ เบาะแถวกลางเอนระดับได้นะคะ เบาะด้านหลังพับเก็บของสัมภาระได้นะคะ นี่อ่ะนี่เอนได้เหมือนกันนะ เบาะด้านหลังก็เอนได้ ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยเดินทางไกลนะคะ เดินทางไกลไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวแล้วอ่านั่งแค่แถวที่สองนะคะ แถวที่สามเนี่ยนะคะ เราสามารถพับเก็บสัมภาระนะคะ ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะ แต่เราต้องเอนเบาะข้างหน้าไปอีกนะคะ เราต้องเอนเบาะข้างหน้าให้หลังตรงก่อนแล้วเราค่อยพับเบาะกลับมา อันนี้ก็คือข้อดีนะคะของ Veloz รถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งในราคาคุ้มค่าสุดประหยัดค่ะนะคะ กว้างนะคะทั้งภายในในดูกว้าง แล้วก็ช่วงตัวในยาวนะคะ ซึ่งเป็นรถสไตล์ยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นรถสไตล์ยุโรปเลยนะคะสำหรับทรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ได้ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมรถตัวจริงนะคะ รับประกันว่าน้องจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยตรงปกแน่นอนนะคะ เอฟ ซี คนไหนตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ ภายในกว้างจริงนะคะท่านผู้ชมให้ดูก่อน เรื่องชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยเรารับประกัน warranty อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการตรวจสอบ inspector นะคะ ทางบริษัทของเราเนี่ยเราตรวจสอบให้คุณลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชมนะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เห็นไหมจะสามารถปรับระดับได้นะคะ ตัวเบาะนะ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็คิดว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าและสภาพเหมือนป้ายแดงนะคะ ตัว headroom นะคะ ไม่มีรอยสกปรกไม่มีรอยชำรุดนะคะ ช่องแอร์สภาพสวยนะคะ สภาพเดิมนะคะ นี่แอร์ช่องแอร์เย็นๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะแถวกลางนะคะ ตัวที่ชาร์จแบตเราก็มีให้นะคะแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านบนศีรษะนะคะสำหรับตัวแอร์นะ อันนี้คือสวยๆนะคะ เอามาให้ชมวันนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะจ๋าจะเปิดให้ดูทั้งสองประตูนะคะ ให้ดูความกว้างของรถคันนี้กันว่าน่าสนใจขนาดขนาดไหนนะคะท่านผู้ชมอ่า ตัวนี้นะคะ แถว อ่า นี่ อ่าโอเคนะคะนี่แถวกลางเราจะพับระดับแบบนี้ ซึ่งถ้าถ้านั่งสามคนเนี่ยจ้าจ๋ามองว่าไม่แออัดนะคะ ถ้าเป็นคนตัวเล็กหรือว่าลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เด็ก สองสาม ขวบนะคะ ก็ให้นั่ง แถวที่ สาม ได้นะคะ เพราะว่าเวลาพับเบาะลงเนี่ยก็ feel การใช้คล้ายๆกับ Fortuner นะคะ เพียงแต่ว่าเบาะเนี่ยนะคะเขาจะไม่ได้แขวนเหมือน Fortuner นะคะ ซึ่งต้องใช้มือสองอ่ามือหนึ่งดันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ก้าวขึ้นได้เลยนะ ทรงสวยนะคะ หายจากป้ายแดงไป สองแสน แต่ว่าราคาเหลือเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าได้ใหม่มากนะคะ ได้ใหม่น้อยจริงๆนะคะคันนี้ใครตามหาสีแดงนะคะจ้าจ๋ามีให้ใครตามหาสีเทาจ้าจ๋ามีให้ ถ้าเป็นสีเทาก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะ ตัวพรีเมียมก็มีแต่ว่าไม่ได้สีแดงนะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Smart นะคะ ได้ไฟ Ambient Light นะคะ ปุ่ม Push Start ของเขาจะอยู่ตรงที่คอนโซลเกียร์เลยนะคะท่านผู้ชม มีเบรกมือเบรกโฮเรียบร้อยนะคะ มี wireless charge ให้ครบเลยนะคะสำหรับฟังก์ชัน option ที่เขามาให้เพิ่มนะ ใครตามหาใครชื่นชอบรถเจ็ดที่นั่งสไตล์ เอ็ม พี วี นะคะ ช่วงล่างคล้ายๆเก๋งไม่ควรพลาดนะ นี่กระจกนะคะ แต่งหน้ามีไฟส่องให้ด้วยนะคะ ทั้งคนขับและข้างคนขับนะ สภาพตัวรถสวยๆ ใหม่ๆนะคะ แผงประตูดูสดมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ แผงประตูดูสดนะคะ สีดำแถบตัดกับสีเทานะคะ สภาพเดิมนะคะน็อตโครงสร้างเสา A อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยนะคะกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ควรพลาด รีบคว้าโทรศัพท์โทรหาน้องจ้าจ๋านะคะ หรือโทรเบอร์นะคะ เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะท่านผู้ชมนะ เบอร์โทรสิบหลักน้องจ๋า save ชื่อน้องจ๋าเพชรยนต์นะคะ ลงเครื่องนะคะ เดี๋ยวไลน์น้องจ๋าเด้งขึ้นเลยนะคะสำหรับการใครที่เปิดการเพิ่มเพื่อนนะคะ ระบบอัตโนมัตินะคะท่านผู้ชมนะมาดูใต้แคสซีนิดนึงนะนี่แคสซีกระบอกโช้คไม่มีการตัดการแก้ไขดัดแปลงใดๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สวยมากนะคะล้อแม็กเนี่ยยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะท่านผู้ชม เก็บข้างสวยกริบนะคะน่าใช้คันนี้ เพราะว่าหนึ่งไมล์น้อยปีใหม่วันปีศูนย์ยังเหลือนะคะ ราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนได้สบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นเบนซินล้วนนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเอาไปติดแก๊สได้ หรือว่าจะเอาไปรับงานพิเศษหลังจากเลิกงานนะคะ อย่างเช่นขับ Bolt ขับ Grab นะ ขับ ไลน์ แมน นะคะ รุ่นนี้สามารถทำได้นะคะ ดูตัวน็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ตัวน็อตเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ฉนวนกันความร้อนเดิมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยไมล์หนึ่งหมื่นนะคะ ไม่ช้ำแน่นอน เครื่องยนต์ไม่ช้ำไม่สึกแน่นอน ไมล์แค่หนึ่งหมื่นเท่านั้น คันหน้าเดิมนะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะท่านผู้ชม สภาพเด็ดจริงคันนี้บอกเลยยกโป้งให้เลยนะคะ คันนี้สวยจริงค่ะ ขอให้คุณลูกค้านะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์สามารถมาทดลองขับ หรือว่าจะมา เช็คเครดิตนะคะ น้องจ๋าก็ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะสำหรับเช็คเครดิต แต่ว่าถ้าใครสนใจรุ่นนี้น้องจ๋าแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ สามารถโอนจองเข้ามาก่อนนะคะ คุณลูกค้ามาดูรถก่อนนะคะ ล็อกสิทธิ์ตัวเองเข้ามา แต่ถ้าไม่ชอบใจไม่ถูกใจสามารถยินดีคืนเงิน หรือคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นน้องจ๋าก็สามารถทำให้ลูกค้าได้ แต่คันนี้วันนี้เลยนะ คุ้มที่สุดแล้วนะคะ ไมล์หมื่นเดียวจริงๆนะคะ ไมล์หมื่นเดียววันนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ใครสนใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และตามหา Veloz อยู่นะคะ รีบโทรหาน้องกระจ๋านะคะ ออกได้ทั่วประเทศ นะมีระบุในสัญญาซื้อขายว่ารถที่ซื้อไปไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะได้ความคุ้มค่าไปคุ้มๆเลยสำหรับวันนี้น้องกระจาขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ